สิบสอง พฤติกรรมของคนที่กำลังหลอกใช้คุณอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง เขาจะโผล่มาเฉพาะตอนที่มีเรื่องเดือดร้อน แล้วก็หายไปตอนที่คุณต้องการ มีบางคนนะคะ เขาจะจำเบอร์ของคุณได้แม่นยิ่งกว่าญาติสนิทอีก แต่เขาจะจำได้เฉพาะเวลาที่เขามีชีวิตที่กำลังแย่เท่านั้น พอเขารู้ว่าคุณคือความหวังสุดท้าย เขาก็จะรีบทักมา จะรีบโทรมาอ้อน พูดจาน่าสงสาร ช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อยเถอะ เหมือนกับว่าคุณคือที่พึ่งเดียวในโลก แต่พอคุณเป็นฝ่ายที่ต้องการใครสักคน เมื่อโทรไปหาเขาก็ไม่มีใครรับ ทักไปอ่านก็ไม่ตอบ และสุดท้ายคุณก็ต้องกลืนกับคำว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจคุณแทบจะพัง คนประเภทนี้นะคะ เขาไม่ได้ห่วงใยคุณ เขาแค่รู้สึกว่าคุณใจดีพอที่จะไม่ปฏิเสธเขา และเขาก็ใช้ความใจดีของคุณ เป็นประตูหนีไฟของตัวเอง ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะ นี่ไม่ใช่มิตรภาพ ไม่ใช่ความผูกพันในครอบครัว แต่นี่คือการค้าความสัมพันธ์ เขาให้คุณแบกเขาในวันที่เขาอ่อนแอ แต่ไม่เคยแบกคุณในวันที่คุณหมดแรง แล้วคุณรู้ไหมคะว่าอะไรที่น่าเจ็บปวดที่สุด ก็คือการที่คุณรู้ดีว่า เขาจะหายไปทุกครั้ง หลังจากที่ได้สิ่งที่เขาต้องการ แต่คุณก็ยังยอมช่วยเหลือ เพราะคุณกลัวว่าจะดูเป็นคนใจร้าย สำหรับความดีที่ไม่มีขอบเขต ก็คือคำเชิญให้คนอื่นเข้ามาเหยียบย่ำ มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหญ้าดีๆไม่มีใครมอง แต่พอเป็นที่เหยียบแล้ว ทุกคนก็แห่เข้ามาเดิน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่อยากจะเป็นพื้นให้ใครเหยียบ คุณก็ต้องกล้ายืน แล้วก็พูดคำว่าพอให้ชัดเจน อย่ากลัวการเสียเพื่อนที่ไม่เคยอยู่เคียงข้างคุณ อย่ากลัวการตัดใครออกจากชีวิต ถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยเติมอะไรให้คุณเลย คนที่โผล่มา เฉพาะที่เวลาที่มีปัญหา เขาไม่เคยต้องการคุณนะคะ เขาต้องการประโยชน์จากคุณต่างหาก และถ้าเกิดว่าคุณยังยอมเป็นที่พึ่งแบบที่ไม่กล้าปฏิเสธ ก็อย่าแปลกใจเลยนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณจะหมดค่า เพราะในสายตาของคนที่เห็นคุณเป็นแค่เครื่องมือ ต่อให้คุณให้เขาทั้งหัวใจ เขาก็แค่ใช้เสร็จแล้วก็โยนทิ้ง คนที่ให้ทุกอย่างมักจะกลายเป็นแค่เงา และในโลกของคนที่เห็นแก่ตัว เงาก็ไม่ได้มีปากมีเสียงอะไรนะคะ ข้อสอง พูดจาหวานหูเฉพาะตอนที่อยากได้บางอย่าง คุณเคยไหมคะที่อยู่ดีๆ มีคนทักมาพูดหวานๆใส่เราบอกคิดถึงจังเลย สบายดีไหม ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจใช่ไหมคะ แต่ไม่ทันไรเลย ประโยคถัดมาก็ตามมาด้วย เออ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมเรื่องนี้ ตืดๆๆๆ คือคำพูดบางคำมันไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆ แต่มันออกมาจากความจำเป็น ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าคำหวานที่ไม่เคยมีการกระทำมารองรับ มันก็คือเหยื่อล่อ ซึ่งมันไม่ใช่ความห่วงใยเลย บางคนไม่ได้เข้ามาเพื่อให้ แต่เข้ามาเพื่อดูว่าเขาจะเอาอะไรจากคุณได้บ้าง เขาไม่สนใจเลยนะคะว่าคุณจะเหนื่อยหรือเปล่า สนใจแค่ว่าเขาจะหลอกใช้คุณได้ไหม และที่เขาพูดดีก็เพราะเขาเชื่อว่าคุณจะใจอ่อนเหมือนเดิมหรือเปล่า ฉะนั้นอย่าหลงกลเสียงคำพูดหวานๆนะคะ เพราะคำพูดบางคำก็ไม่ได้สร้างขึ้นจากความจริงใจ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้คุณเปิดประตูต้อนรับ เปิดใจ และก็เปิดกระเป๋านำพาไปสู่การเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาขโมยพลังชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามีดที่คมที่สุดมักจะไม่ส่งเสียง คนที่เข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม แต่แฝงมีดไว้ข้างหลัง คือคนที่อันตรายที่สุด เพราะคุณจะเจ็บทั้งที่เขาไม่เคยตะโกน ไม่เคยด่าว่า เขาแค่พูดดีๆ แล้วก็ค่อยๆดูดความไว้ใจจากคุณไปทีละนิด จนคุณไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าตัดสินใครจากคำพูด อย่าหลงไหลในน้ำเสียงที่ฟังดูอบอุ่น แต่ไร้การกระทำที่มั่นคง เพราะคนที่หวานแค่ตอนอยากได้ ไม่ได้เห็นคุณเป็นเพื่อน เขาเห็นคุณเป็นเหยื่อในคราบของคนใจดี และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกลายเป็นเหยื่อซ้ำซาก คุณจะต้องเริ่มตั้งคำถามว่า เขาเคยอยู่ตรงนี้บ้างไหม เวลาที่คุณล้ม เวลาที่คุณเงียบ เวลาที่คุณไม่มีอะไรให้ เขาเคยอยู่ หรือแค่หายไปแบบไร้ร่องรอย จำไว้นะคะว่าความรักที่จริงใจ ไม่เคยต้องพูดมาก แต่ความรักจอมปลอม มักจะพูดมากกว่าที่ควรจะทำ และคนที่พูดดีเฉพาะตอนที่จะเอา นั่นไม่ใช่คนที่ควรจะรักษา นั่นแหละคือนักล่าในคราบคนสนิท และถ้าเกิดว่าคุณรู้ไม่ทันนะคะ คุณก็จะถูกล่าซ้ำๆด้วยความเต็มใจของตัวเอง ข้อสาม เขาจะมาขอความช่วยเหลือซ้ำๆแบบไม่มีจิตสำนึก การช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องผิด การมีน้ำใจไม่ใช่จุดอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องช่วยใครบางคนซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่เขาไม่เคยพยายามจะยืนด้วยขาของตัวเองเลย นั่นแปลว่าคุณไม่ได้กำลังช่วยคนล้ม แต่คุณกำลังแบกคนขี้เกียจใช้ชีวิต บางคนไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ เขาแค่รู้ว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ เขาไม่พยายาม เพราะรู้ว่าสุดท้ายก็มีคุณคอยแก้ปัญหาให้ และเมื่อคุณเริ่มยอม เขาก็จะเริ่มเรียกร้อง จากหนึ่งครั้งกลายเป็นสองกลายเป็นสามกลายเป็นสิบ จากคำว่าขอบคุณ ก็กลายเป็นคำว่าอีกนิดนึงนะ อย่าหลงคิดนะคะว่าการยื่นมือให้ซ้ำแล้วซ้ำอีก คือความเมตตา เพราะถ้าเกิดว่ามือของคุณกลายเป็นที่พึ่งเดียวในชีวิตใครสักคน เขาก็จะไม่เห็นคุณเป็นคน เขาจะเห็นคุณเป็นเครื่องมือ จากปรัชญาโบราณนะคะ เขาบอกว่าการช่วยคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยน เหมือนกับการตักน้ำใส่ตะกร้า ก็คือไม่มีวันเต็ม ไม่มีวันพอ แล้วก็ไม่มีวันได้อะไรกลับคืนมา เพราะคนที่ขอก็จะขอไปเรื่อยๆ และคนที่ให้ก็จะค่อยๆสูญเสียพลังชีวิตจนหมดตัว คนแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ต้องการแค่ความช่วยเหลือ เขาต้องการความสบายที่ไม่ต้องลงแรงเอง เขาไม่ได้จน เขาแค่ขี้เกียจ เขาไม่ได้ไร้ทางเลือก เขาแค่เลือกใช้คุณแทน และถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าตัดวงจรนี้ คุณก็จะกลายเป็นเหมือนบ่อที่ใครก็ได้สามารถมาตักเอาน้ำได้ โดยที่ไม่มีใครเติมให้แม้แต่หยดเดียว ความรักแบบผู้ให้จะต้องมาคู่กับสติ ไม่ใช่ยอมเสียสละจนถูกเหยียบ ไม่ใช่ยื่นมือไปช่วย จนกลายเป็นไม้ค้ำชีวิตของคนอื่น เพราะสุดท้ายนะคะ คุณจะไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้น แต่คุณแค่ทำให้เขาคือไม่ต้องดีขึ้นก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้คำว่า ช่วยอีกครั้งนะ มากลายเป็นหลุมที่ขุดฝังพลังชีวิตของตัวคุณเองจำไว้นะคะว่าคนที่ไม่มีจิตสำนึก ไม่รู้บุญคุณ ก็ไม่สมควรที่จะได้สิ่งดีๆจากคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก หยุดเถอะค่ะ หยุดก่อนที่คุณจะเหลือแค่เศษของตัวเอง หยุดก่อนที่ความใจดีจะกลายเป็นตราบาปที่เขาใช้กดคุณ และหยุดเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครสมควรสบายบนความเหนื่อยของคนอื่น ข้อสี่ เขาจะชอบทำตัวเป็นเหยื่อ เพื่อให้คุณรู้สึกผิด บางคนไม่ได้อยากแก้ปัญหา เขาแค่อยากมีใครสักคนมารับผิดชอบชีวิตแทนเขา และสิ่งที่เขาทำได้เก่งที่สุดก็คือ การทำตัวให้น่าสงสารที่สุด ไม่ใช่เพื่อให้คุณเข้าใจ แต่เพื่อทำให้คุณรู้สึกผิด จนต้องยื่นมือเข้ามาช่วย ทั้งๆที่เขาไม่เคยพยายามจะลุกขึ้นเองเลยแม้แต่นิดเดียว คนแบบนี้นะคะ ไม่เคยโตเต็มวัยทางอารมณ์ เขาจะไม่เผชิญหน้ากับปัญหา จะไม่วางแผนอะไรทั้งสิ้น จะไม่ลุกขึ้นสู้กับปัญหา เขาแค่ใช้ความอ่อนแอมาเป็นเครื่องมือบีบหัวใจของคุณ และทุกครั้งที่คุณยื่นมือเข้าไปช่วย เขาก็จะยิ่งจมลึกลงในความเฉื่อยชา เพราะเขารู้นะคะว่ายังไง คุณก็ไม่กล้าปล่อยให้เขาตกลงไป คุณช่วยเขามาแล้วกี่ครั้งคะ ไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษา เสียเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึกไปแล้วเท่าไหร่ แต่ผลลัพธ์คืออะไรคะ เขาก็ไม่เคยเปลี่ยน แล้วคุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้ต้องการขอความช่วยเหลือ เขาต้องการคนที่แบกเขา ซึ่งมีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่า คนที่ล้มแล้วไม่ยอมลุก ไม่ใช่เพราะว่าเขาลุกไม่ได้ แต่เป็นเพราะว่ามีคนคอยยกให้เขาลุกขึ้นทุกครั้ง และนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือคุณเอง คุณกลายเป็นคนที่เขาใช้หลบเลี่ยงความจริง คุณไม่ใช่เพื่อนร่วมทาง แต่เป็นทางลัดที่เขาใช้เลี่ยงความลำบาก อย่าเข้าใจผิดว่าการไม่ช่วยคือการใจร้าย เพราะว่าบางครั้งความใจดีมันก็คือยาพิษที่ทำให้คนไม่เคยต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนที่ชอบทำตัวเป็นเหยื่อ เขาก็จะเล่าเรื่องของตัวเองวนซ้ำๆ ใช้คำพูดที่บั่นทอนตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่อยู่ชีวิตของเขาก็จะพัง แต่พอคุณอยู่คุณช่วย คุณก็จะค่อยๆพังแทน แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ คุณก็จะเหนื่อย แต่เขาก็เฉยๆค่ะ คุณทุกข์ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร คุณยอมเสีย เขาก็ยิ่งเรียกร้อง และเขาก็จะไม่มีวันรู้สึกผิด เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีพอที่จะอดทนแทนเขาเสมอ ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องแยกให้ออกว่าใครต้องการโอกาส และใครแค่ใช้ความน่าสงสารเป็นเกราะ อย่าปล่อยให้ความเมตตามาทำให้คุณติดกับดักนะคะ อย่าให้ความสงสาร พาคุณลงเหวตามคนที่ไม่อยากปีนขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากลุก คุณก็ไม่ต้องแบก เพราะชีวิตใคร คนคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ข้อห้า เขาจะทำเหมือนใส่ใจ แต่ไม่เคยอยู่ตอนที่คุณล้ม บางคนดูเหมือนกับเป็นห่วงเป็นใย เขาจะอยู่ในทุกโพสต์เวลาที่คุณประสบความสำเร็จ เขาจะทักมาแสดงความยินดี เวลาที่คุณเป็นจุดสนใจ เขาจะอยู่ทุกงานฉลอง ทุกภาพถ่าย ทุกเสียงปรบมือ แต่ทันทีที่ชีวิตของคุณเริ่มเงียบลง เขาก็จะหายไปเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักกัน นี่ไม่ใช่คนที่รักคุณนะคะ นี่คือคนที่ใช้แสงของคุณให้ตัวเขาดูดีขึ้น เพราะเวลาที่คุณมีชื่อเสียง เขาได้ประโยชน์ เวลาที่คุณดูมีค่า เขาได้เกราะ แต่พอเวลาที่คุณล้ม เขาไม่เคยคิดที่จะพยุง เพราะว่าในสายตาของเขา คุณก็ไม่ได้มีค่าอะไร อย่าหลงกลไปกับคำว่าคิดถึงเวลาที่เขาส่งมาหา อย่าตื่นเต้นไปกับคำว่าเป็นห่วงจัง เวลาที่เขามาคอมเมนต์ เพราะว่าบางครั้งนะคะ คำว่าใส่ใจไม่ได้มาจากหัวใจ แต่มาจากผลประโยชน์ที่เขาอยากได้จากคุณ มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าไฟสว่างเมื่อใด เงาก็จะมืดหายไปทันที คนที่อยู่กับคุณเฉพาะแสงจ้า อย่าคิดว่าเขาจะอยู่ตอนไฟดับ เพราะเขาไม่เคยรักตัวตนของคุณเลย เขารักเพียงสิ่งที่คุณเป็นตอนอยู่บนเวที และถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอคนแบบนี้นะคะ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า เขาไม่ได้อยู่เพื่อคุณ เขาอยู่เพื่อภาพลักษณ์ของตัวเองที่คุณเป็นเครื่องประดับ อย่าร้องไห้ให้กับคนที่หายไปตอนที่คุณล้ม อย่าเสียดายความสัมพันธ์ที่ยืนอยู่ได้แค่บนความสำเร็จ เพราะว่าความสัมพันธ์แบบนั้นไม่ใช่ของจริง มันคือละครขั้นต่ำที่คุณหลงคิดว่ามันคือคุณภาพ คุณจะรู้ว่าใครจริงใจก็ต่อเมื่อคุณไม่มีอะไรให้เขาอีกแล้ว และคนที่ยังอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เพราะว่าคุณมี แต่เป็นเพราะว่าเขาเห็นคุณแม้ในวันที่คุณไม่มีอะไรเลย บนโลกนี้นะคะ มีคนอยู่มากมาย ที่ยืนอยู่ตอนที่คุณฉายแสง แต่คนที่อยู่ในวันที่คุณมืดดับ นั่นแหละค่ะ ถึงเรียกได้ว่าของจริง ข้อหก เขาทำเหมือนจะยินดี แต่ข้างในคือความอิจฉา ระวังคำว่าดีใจด้วยนะให้ดีค่ะ เพราะว่าบางครั้งคำพูดที่ดูจริงใจที่สุด อาจจะเป็นมีดปลายแหลมที่ห่อด้วยริบบิ้น บางคนพูดเพราะว่าต้องพูด ไม่ใช่เพราะรู้สึก เขาพูดเพื่อรักษาภาพ ไม่ใช่เพื่อยินดีกับหัวใจ เขายิ้มให้คุณ แต่สายตาคือไม่ได้มีแววอะไรเลย จำไว้นะคะว่าความอิจฉาไม่ใช่การเกลียด แต่มันคือความรู้สึกที่เขาไม่อยากให้คุณไปไกลกว่าเขา และเมื่อคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นเมื่อไหร่ เขาก็จะเริ่มเงียบ เริ่มห่าง เริ่มทำเหมือนกับว่าคุณไม่เคยมีตัวตน คุณจะรู้ว่าเขาไม่ได้ยินดีจากใจก็ในวันที่คุณจะต้องฉลองความสำเร็จ โดยที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆ เพราะความจริงก็คือเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ในที่ที่คุณเริ่มเฉิดฉายเกินหน้าเกินตาเขา มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า มิตรแท้จะยินดีกับความสำเร็จของเราโดยไม่เจ็บปวด แต่มิตรจอมปลอมจะยินดีเฉพาะตอนที่เรายังต่ำกว่าเขานิดหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้นอย่าเชื่อคำพูดที่แววตาไม่ได้รู้สึกยินดีจริงๆ อย่าเชื่อคำยินดีจากคนที่ไม่เคยยืนอยู่ข้างคุณตอนที่คุณเริ่ม เพราะคนที่ไม่เคยช่วยคุณปีนขึ้นมา ก็มักจะไม่ทนดูคุณอยู่สูงกว่าเขาได้นานหรอกค่ะ ความอิจฉาไม่ได้เสียงดัง มันเงียบ มันนิ่ง แต่มันจะกัดกินความสัมพันธ์อย่างช้าๆ จนวันหนึ่ง คุณจะไม่เหลืออะไรเลยจากคนที่คุณเคยเรียกว่าเพื่อน อย่าหลงเชื่อคำหวาน แต่ให้ดูว่าเขาอยู่กับคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรหรือเปล่า แล้วก็ยังอยู่ในวันที่คุณมีทุกอย่างด้วยใจที่นิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะสุดท้ายนะคะ มิตรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ยืนข้างคุณตอนที่คุณล้ม แต่มันคือการยืนข้างคุณ โดยที่ไม่รู้สึกด้อย แม้ว่าคุณจะบินสูงแค่ไหนก็ตาม ข้อเจ็ด เขาจะขอยืมแบบที่ไม่คิดจะคืน คนบางคนไม่ได้อยากยืมเงินหรอกนะคะ เขาแค่อยากยืมความเกรงใจของคุณ เพื่อดูว่าคุณจะยอมเสียอะไรได้มากแค่ไหน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่จริงๆ มันก็ไม่เคยมีอยู่จริงเลย เขาไม่ได้ต้องการเงิน เขาต้องการตัวคุณ เขาต้องการรู้ว่าคุณจะยอมฝืนใจ ยอมเสียศักดิ์ศรี เพื่อให้เขายังอยู่ในชีวิตของคุณต่อไหม และเมื่อคุณยอมครั้งหนึ่ง คุณก็จะถูกยืมซ้ำอีก จากเงินเล็กๆก็กลายเป็นเงินก้อน จากคำว่าเดี๋ยวคืนแน่นอน ก็กลายเป็นโอ้อย่าทวงเลยนะ แต่คุณรู้ไหมคะ อะไรที่เขาขโมยไปจริงๆ มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือความมั่นใจในตัวเอง และศักดิ์ศรีที่คุณเคยมี เพราะยิ่งคุณยอมมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ามากเท่านั้น คำว่าช่วยเหลือมันมีขอบเขตนะคะ ไม่ใช่ประตูที่ใครก็เปิดเข้ามาเหยียบได้ ไม่ใช่สนามหญ้าที่จะให้ใครเข้ามาวิ่งก็ได้ ในปรัชญาโบราณนะคะ เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้มือที่ยื่นให้กลายเป็นมือที่ถูกดึงลงเหว คุณยื่นเงินให้เพราะคิดว่าช่วย แต่เมื่อเขารับไปโดยที่ไม่มีแม้แต่คำว่าเกรงใจ คุณทวงได้เพราะคุณกลัวเสียมิตรภาพ แต่เขากลับที่จะกล้ามากยิ่งขึ้น เพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีทางกล้าตัดความสัมพันธ์ แล้วแบบนี้นะคะ ใครกันแน่ที่เสีย ซึ่งมันก็คือคุณนั่นเอง คุณที่เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งตัวตน และที่เจ็บที่สุดก็คือเสียศรัทธาในความเป็นมนุษย์ดีๆไปทีละนิด ถึงเวลาที่จะตั้งขอบเขตแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่ยืมแล้วไม่คิดจะคืน เขาไม่ได้กำลังยืมเงิน เขากำลังเอาคุณไปทดสอบ และถ้าเกิดว่าคุณยอมทุกครั้ง เขาก็จะใช้ความดีของคุณเป็นใบอนุญาตให้เอาเปรียบไปตลอดชีวิต จงอย่ากลัวเสียเพื่อนที่ไม่เคยคิดคืนเงิน เพราะว่าคนที่กล้าหายหน้าหลังจากได้เงินไป เขาไม่ใช่เพื่อนหรอกค่ะ แต่คือนักขโมยในคราบของคนที่คุณเคย ข้อแปด เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด เวลาที่คุณปฏิเสธ ระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าการควบคุมที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่เสียงตะคอก ไม่ใช่คำสั่ง แต่มันคือคำพูดที่อ่อนโยน ปนตำหนิ เขาจะพูดว่าเธอไม่เหมือนเดิมเลยนะ เมื่อก่อนเธอไม่ใช่แบบนี้นะ ฉันคิดว่าเธอจะไม่ใจร้ายกับฉันแบบนี้ คือเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าสงสาร แต่เต็มไปด้วยความคาดหวังซ่อนพิษ เพราะความจริงคือคุณแค่เริ่มรักตัวเองให้มากขึ้น แค่กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่แฟร์ แค่ไม่ยอมทนในสิ่งที่คุณเคยอดทนมาตลอด แต่เขากลับบอกว่าคุณเปลี่ยนไป ทั้งที่สิ่งที่เปลี่ยนคือความโง่ที่คุณยอมให้เขาหลอกใช้ นี่แหละค่ะ รูปแบบของการควบคุมที่แนบเนียนที่สุด ไม่ต้องขึ้นเสียง ไม่ต้องขู่ แค่พูดให้คุณรู้สึกผิด จนคุณจะต้องยอมอีกครั้ง และเขาก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า คนที่กลัวคุณตื่น มักจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากการที่คุณหลับ และคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเวลาที่เริ่มมีขอบเขต ก็คือคนที่เคยได้ประโยชน์จากการที่คุณไม่มีเส้นแบ่งอะไรเลย อย่าไปกลัวกับคำว่าใจร้าย ถ้าเกิดเขาจะเรียกคุณแบบนั้นเพียงเพราะว่าคุณปฏิเสธ อย่าไปเสียใจที่คุณไม่เหมือนเดิม เพราะคนที่อยากจะให้คุณเหมือนเดิมตลอดเวลา เขาไม่ได้รักคุณนะคะ เขาแค่รักเวอร์ชันที่ยอมเขาทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องยอมเพื่อให้ใครรัก และไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด เพียงเพราะว่าคุณเริ่มรักตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่ารักตัวเองแล้วต้องโดนต่อว่า นั่นแปลว่าเขา ไม่ได้ต้องการคุณ เขาต้องการคนที่เขาควบคุมได้ต่างหากค่ะจำไว้นะคะว่าคนที่รักคุณจริงจะดีใจกับการเติบโตของคุณ ไม่ใช่กลัวว่าคุณจะฉลาดขึ้น กล้าเถียงมากยิ่งขึ้น หรือกล้าปฏิเสธมากยิ่งขึ้น และคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิด เวลาที่คุณเลือกตัวเองก็คือคนที่ไม่เคยเลือกคุณตั้งแต่แรก ข้อ เก้า คนที่ชอบขุดอดีตเพื่อมากดคุณไว้กับที่ มีคนบางประเภทนะคะ เขาไม่เคยอยากเห็นคุณดีขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดคุณ แต่เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะหลุดจากอำนาจของเขา ทุกครั้งที่คุณพยายามเปลี่ยนตัวเอง เขาก็จะบอกว่าอย่าลืมนะ เมื่อก่อนเธอเป็นยังไง เขาก็จะขุดเรื่องที่คุณเคยพลาด เคยล้ม เคยแย่ มาเตือนซ้ำๆ เหมือนกับว่ามันเป็นแผลที่เขาหวังจะให้คุณไม่มีวันหาย เขาไม่ได้เตือนเพราะหวังดี เขาเตือนเพื่อย้ำให้คุณจำว่าคุณเคยต่ำ เพราะตราบใดที่คุณยังจำได้ว่าตัวเองไม่เก่ง คุณก็จะไม่กล้าก้าวไปไหนไกลจากเขา นี่แหละค่ะ คือรูปแบบของการควบคุมที่โหดร้ายที่สุด เขาไม่ต้องใช้โซ่ ไม่ต้องใช้กำแพง เขาแค่ใช้คำพูดทำให้คุณเชื่อตลอดว่า คุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จ มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะล่ามม้าไว้ที่เดิม แค่ฝังภาพอดีตไว้ในหัวของมัน เขาไม่อยากให้คุณกลายเป็นคนใหม่ เพราะว่าคนใหม่จะไม่ยอมถูกใช้เหมือนเดิม คนใหม่จะลุกขึ้นมา และก็เดินออกจากทุกความสัมพันธ์ปลอมๆที่เขาสร้างไว้ ฉะนั้นจำไว้นะคะ ใครก็ตามที่ชอบขุดอดีตของคุณขึ้นมาทุกครั้งที่คุณพัฒนาตัวเอง เขาไม่ได้กำลังเตือนให้คุณถ่อมตัว แต่เขากำลังกลัวว่าคุณจะเก่งเกินไป จนเขาไม่สามารถหลอกใช้คุณได้อีก และที่เจ็บที่สุดก็คือ เขาอาจจะยิ้มให้คุณ พูดเพราะกับคุณ อยู่ข้างคุณทุกครั้งที่คุณล้ม แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมีไฟ เขาก็จะพยายามดับมันทันที เพราะถ้าเกิดคุณลุกขึ้นมาเดินได้ เขาก็จะหมดสิทธิ์ควบคุม ถ้าคุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น เขาก็จะหมดสิทธิ์อยู่เหนือคุณ และถ้าเกิดว่าคุณสำเร็จจริงๆ เขาก็จะเหลือแค่ความกลัวว่าคุณจะไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ากลัวอดีตค่ะ อย่ากลัวคำพูดที่กดคุณไว้กับจุดเดิม เพราะคนที่รักคุณจริง จะไม่เอาอดีตของคุณมาทำร้าย แต่จะใช้มันเป็นหลักฐานว่าคุณมาไกลมากแค่ไหน คนที่ชอบย้ำเตือนอดีต ไม่ใช่เพราะว่าเขาลืมไม่ได้ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณไปไกลมากกว่านั้นต่างหากค่ะ ข้อสิบ เขาจะแกล้งทำเป็นเหมือนเสียสละ แล้วก็ทวงบุญคุณของคุณทุกครั้ง คำว่าช่วยเหลือที่แท้จริงนะคะ คือการให้ด้วยใจโดยที่ไม่หวังอะไรกลับคืนมา แต่ถ้ามีใครบางคนบอกว่าเขาเสียสละเพื่อคุณ แล้วก็ตามมาด้วยคำว่าจำไว้นะ ฉันเคยทำอะไรให้เธอบ้าง ถ้าไม่มีฉัน วันนั้นเธอจะเป็นยังไง หรืออาจจะบอกว่า อย่าลืมว่าเธอเป็นหนี้บุญคุณฉันนะ ฟังดีๆนะคะ นั่นไม่ใช่ความหวังดี แต่มันคือการลงทุนทางอารมณ์ ที่เขาใช้เก็บดอกเบี้ยจากความรู้สึกผิดของคุณทุกครั้งที่มีโอกาส คนแบบนี้ไม่เคยให้เพราะรัก แต่ให้เพื่อจดบัญชี ให้เพื่อใช้สิ่งนั้นเป็นใบเสร็จควบคุมคุณไปตลอดชีวิต วันนี้คุณอาจจะแค่ขัดใจเขานิดเดียว เขาก็จะขุดทุกอย่างขึ้นมาทวงบุญคุณ ยิ่งคุณเงียบ เขาก็จะยิ่งทวงเสียงดัง ยิ่งคุณรู้สึกผิด เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคนที่ให้แล้วพูดถึงบุญคุณ ไม่ได้ให้เพราะเมตตา แต่ให้เพราะอยากได้ใจของคุณมาผูกไว้ เขาไม่ได้อยากให้คุณเจริญก้าวหน้า เขาอยากจะให้คุณรู้สึกว่าติดหนี้เขาไปตลอดชีวิต และเมื่อคุณปล่อยให้คำว่าเกรงใจมาครอบงำ คุณก็จะกลายเป็นนักโทษในความสัมพันธ์ปลอมๆ และทุกครั้งที่คุณกล้าขัดใจ เขาก็จะดึงใบเสร็จเก่าๆออกมาปาใส่หน้าคุณ จนคุณไม่กล้าลุกเดิน ไม่กล้าตัด ไม่กล้าเลือกอะไรเพื่อตัวเองอีกเลย จำไว้นะคะว่าคนที่ช่วยคุณจริง เขาจะไม่ใช้ความช่วยเหลือนั้นมาควบคุมคุณ เขาจะภูมิใจที่เห็นคุณไปได้ไกล ไม่ใช่คอยฉุดให้คุณรู้สึกผิด แล้วก็เดินวนอยู่ในวงจรเดิมๆ อย่าให้คำว่าบุญคุณกลายเป็นโซ่พันขา อย่าให้การให้เพียงครั้งเดียว กลายเป็นตราบาปที่คุณจะต้องชดใช้ไปตลอดชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าความช่วยเหลือนั้นมาพร้อมกับการทวง นั่นไม่ใช่การเสียสละนะคะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อกดคุณไว้กับที่ ด้วยความใจดีที่แฝงยาพิษ ข้อ สิบเอ็ด เขาจะทำตัวเป็นคนที่ไม่มีทางเลือก เพื่อให้คุณรู้สึกว่าจะต้องช่วย นี่คือกับดักที่แนบเนียนที่สุดนะคะ เขาไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องร้องขออะไรที่ชัดเจน แค่แสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น เขาจะเริ่มถอนหายใจ จะเริ่มพูดเสียงเศร้าๆ เขาจะโยนคำว่าฉันไม่มีใครเลย พูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้คุณรับบทเป็นคนใจดีโดยอัตโนมัติ คุณไม่ได้อยากช่วยเขาทุกครั้งหรอกค่ะ แต่คุณแค่รู้สึกผิดถ้าไม่ช่วย คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าจะกลายเป็นคนใจดำ ถ้าปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพัง แต่ความจริงนะคะ ก็คือเขาไม่เคยเผชิญกับปัญหาด้วยตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาไม่ได้ไม่มีทางเลือก เขาแค่ไม่ยอมเลือกเอง เพราะเขารู้นะคะว่ายังไงคุณก็เลือกที่จะรับผิดชอบแทนเขา คนแบบนี้เขาไม่ได้อ่อนแอค่ะ เขาแค่ฉลาดพอที่จะทำตัวให้น่าสงสาร เพื่อให้คุณเป็นไม้เท้าให้เขาพิง โดยที่เขาไม่ต้องเดินแม้แต่ก้าวเดียว ไม่ใช่เพราะว่าเขาลุกไม่ไหวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าคุณจะยอมลุกเดินแทนเขาทุกครั้ง มีคำสอนหนึ่งบอกว่าถ้าใครสักคนไม่ยอมว่ายน้ำ พอรู้ว่าคุณจะกระโดดลงไปช่วยตลอด เขาก็จะไม่มีวันหัดลอยตัวได้ด้วยตัวเอง และยิ่งคุณช่วย เขาก็ยิ่งไม่เคยคิดที่จะโต อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเขาไม่มีใคร เขาแค่รู้ว่าคุณคือคนที่โง่พอที่จะแบกรับทุกอย่างได้ โดยที่ไม่กล้าปฏิเสธ คุณคือคนที่เขาควบคุมด้วยความรู้สึกผิด และเขาก็รู้ว่าคุณเกลียดการถูกมองว่าใจร้าย และนั่นแหละค่ะ เขาจะใช้มันเพื่อควบคุมคุณ ถึงเวลาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะคะว่าคุณช่วยเขาเพราะอยากช่วย หรือเพราะว่าคุณถูกบีบให้รู้สึกว่าต้องช่วย และถ้าคำตอบคืออย่างหลัง นั่นไม่ใช่ความเมตตา แต่มันคือการตกเป็นเหยื่อของคนที่เอาความน่าสงสารมาปล้นอิสระของคุณไปทีละนิด เพราะคนที่แกล้งทำเป็นไม่มีทางเลือก เขาไม่ได้ต้องการทางออกหรอกค่ะ เขาแค่ต้องการคนที่ยอมเดินเข้าไปแบกปัญหาแทนเขา และคนคนนั้นก็กำลังจะเป็นคุณนั่นเอง ข้อ สิบสอง เขาไม่เคยมองว่าคุณมีค่า จนกว่าจะหมดประโยชน์ นี่คือความจริงที่เจ็บที่สุดค่ะ คุณอาจจะเคยให้ทุกอย่างกับใครบางคน ให้ทั้งหัวใจ ให้ทั้งเวลา ให้ทั้งแรงใจ ให้ทั้งความหวัง คุณเชื่อว่าเขาจะเห็นคุณค่า คุณคิดว่าเขาจะคงอยู่ แต่ความจริงก็คือ เขาอยู่แค่ตอนที่คุณยังมีผลประโยชน์ คนบางคนไม่เคยมองว่าคุณเป็นคน เขามองคุณเหมือนกับว่าเป็นเครื่องมือ เขาใช้ความไว้ใจของคุณ เป็นเชือกที่มัดคุณไว้กับบทบาทที่คุณไม่เคยอยากเล่น คุณกลายเป็นคนที่ฟังเวลาที่เขาอยากระบาย กลายเป็นคนช่วยเวลาที่เขาอยากรอด แต่พอเขาสบายดีมีชีวิตที่ดีเขาก็หายไป พอเขาได้สิ่งที่ต้องการ คุณก็จะถูกวางทิ้งเหมือนกับเศษกระดาษ เขาไม่เคยถามว่าคุณเหนื่อยไหม ไม่เคยมองย้อนกลับมาว่าคุณเคยให้อะไรเขาบ้าง เพราะว่าในหัวของเขา คุณไม่ได้มีคุณค่า คุณแค่มีประโยชน์ก็เท่านั้น มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเมื่อหมากลายเป็นหมากที่เดินไม่ได้ เจ้าของกระดานก็จะปัดมันทิ้งโดยที่ไม่เสียดาย คุณคือหมากในกระดานของเขา เป็นแค่ตัวหมากที่เขาจะหยิบใช้ตอนที่ต้องการ และก็โยนทิ้งอย่างเย็นชา เมื่อมันไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป ฟังแล้วอาจจะสะเทือนใจนะคะ แต่จงยอมรับความจริงค่ะว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ จะเห็นคุณเป็นมนุษย์เหมือนที่คุณเห็นเขา คุณให้ด้วยใจ แต่เขารับด้วยแผนการ คุณหวังจะรักษาความสัมพันธ์ แต่เขาแค่หวังว่าจะใช้ให้คุ้มก่อนที่จะหายไปแบบไม่รู้สึกผิด เจ็บใช่ไหมคะ แต่ยิ่งคุณไม่ยอมรับความจริง คุณก็จะยิ่งตกเป็นเหยื่อของคนแบบนี้ไปตลอดชีวิต ถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาแล้วค่ะ หยุดวัดคุณค่าของตัวเองจากสายตาคนที่ใช้คุณจนพัง อย่ารอให้เขามองเห็นคุณค่าของคุณ เพราะเขาไม่เคยตั้งใจที่จะมองเลยตั้งแต่แรก จำไว้นะคะว่าคนที่รักคุณจะไม่หลอกใช้คุณ และคนที่เห็นค่าคุณแค่ตอนคุณมีประโยชน์ ก็ไม่ได้คู่ควรแม้แต่นิดเดียวกับความทรงจำของคุณ สุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องมีทั้งให้และรับอย่างสมดุล แต่ความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือการหลอกใช้ จงอย่ากลัวการปฏิเสธ อย่ากลัวการเดินออกมา เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ปกป้องตัวเอง ก็ไม่มีใครทำแทนคุณได้ค่ะ คนที่กล้าหักหลังคุณ ก็ไม่สมควรที่จะได้รับแม้แต่ความเกรงใจ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ